จากหัวใจ นกจริยาฝากถึงช่องสาม หลังหันไปร่วมงานกับช่อง MONO เช่นเดียวกันกับนกจริยา แอนโฟเน่ หนึ่งในผู้จัดละครคนดังของช่องสาม ที่หันตัวไปร่วมงานกับช่อง MONO โดยเธอนั้นได้โพสต์ความในใจถึงการจากลาในครั้งนี้ว่า ขอพูดจากหนึ่งปากหนึ่งหัวใจของตัวเอง และพื้นที่ของตัวเองให้ชัดเจน จากคนหนึ่งคน นอกจากการเกิดและเติบโตมาจากพ่อกับแม่แล้ว คนที่ให้โอกาสครั้งที่สำคัญของชีวิตจนเป็นเราถึงทุกวันนี้ คือช่องสาม และทุกท่านในมาลีนนท์ พี่จิ๋ม มยุฉัตร เหมือนประสิทธิเวช คือแม่ในสายอาชีพ รากฐานของดิฉันล้อมรวมมาจากที่นี่ ทุกโอกาสที่ดีและทุกคำสั่งสอนจนเติบโตแข็งแรง แล้ววันนี้ทุกคนทราบดีว่าอุตสาหกรรมทีวีกำลังต้องต่อสู้อย่างหนักจากการ disrupt เป็นระลอกระลอกมาเหมือนหลายอุตสาหกรรม และท่ามกลางสงครามข่าวสารที่ดุเดือด และเศรษฐกิจที่หนักหนาสาหัส ดิฉันเชื่ออย่างยิ่งว่าถ้าอุตสาหกรรมบันเทิงและสื่อไทยทุกแขนงจะช่วยกันอย่างสุดพลังด้วยการผนึกกำลังทำให้เป็นบูรณาการสินค้าไทยจะขายได้ผ่านบันเทิง อาหารไทยที่ดีมีชื่อเสียงอยู่แล้วจะถูกกระตุ้น เหมือนตอนที่เราดูซีรีส์แดจังกึมจากเกาหลี ได้รู้จักอาหารเกาหลี และต่างชาติจะมาใช้จ่ายกับสตรีทฟู้ดของไทยที่มีเสน่ห์ สถานที่ท่องเที่ยวไทยจะคึกคื้นเหมือนที่คนไปเที่ยวอยุธยาจากบุพเพสันนิวาส พร้อมใส่ชุดไทยที่สวยงาม ชาวต่างชาติจะมาเที่ยวใช้จ่ายหลายอาชีพจะไม่ซบเซา เพียงแค่เราต้องมียุทธศาสตร์ชาติที่นำพาไปแบบเนียนๆ สุดท้ายนี้ขอบอกจากปากตัวเล็กๆคนหนึ่งนะคะว่า ช่องสามคือที่ที่สร้างดิฉันขึ้นมาด้วยคุณภาพ ด้วยคำสอน แนะนำ นำพา ขอขอบคุณทุกๆโอกาสที่จะได้รับ และดิฉันไม่ได้หายไปจากช่องสาม เมื่อเรามีงานที่สอดคล้องกันยังทำงานด้วยกันอย่างที่สุดเสมอ ขอพูดจากหัวใจนะคะ รักที่สุดช่องสามมาลีนนท์ และขอบคุณที่สุดกับทาง MONO ทุกคนในอุตสาหกรรมนี้กำลังต่อสู้เพื่อสิ่งที่ดีขึ้นค่ะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ